ขอบคุณนะครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพอๆหมิงพันธุ์ข้าว และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ ครับพาพี่น้องครับมาอัปเดตครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ อีกหนึ่งพันธุกรรมนะครับ นั่นก็คือนะครับกข6ต้นเตี้ย น่าน59เบอร์18นะครับ นี่ครับกะ ความสูงอยู่1เมตรนะครับ นี่ครับ ประมาณ1เมตรนะครับ อยู่สะดือพอดีนะครับ สำหรับน่าน59กะ คงว่าต้อง บรรยายสรรพคุณหลายนะครับ ว่าต้องบรรยายสรรพคุณหลายครับ นะครับ น่าน59นะครับ เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ ต้นเตี้ยนะครับ <coughs> สามารถนะครับปลูกได้นะครับในพื้นที่ทั่วไป นะครับ อายุเก็บเกี่ยวประมาณกลางพฤศจิกา นะครับ อันนี้คือ น่าน59นะครับ อันนี้คือน่าน59เบอร์18นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็จะมาเกี่ยวข้าวดีดข้าวเด้งข้าวปนนะครับ นี่ครับ ครับชัดเจนนะครับ นี่คือข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ก็มีครับมีว่าหลาย เนียมๆไปกะ มวหนาสิถึง2 กำนะครับ นี่ครับ กะกำลังออกห่วงครับตอนนี้ กำลังถอกนะครับ นี่ครับอัปเดตนะครับ น่าน59เบอร์18นะครับ นี่ครับ เป็นเขาทรงภูมินะครับจะบ่สูงเลี้ยว นะครับ เป็นเขาทรงภูมิ นะครับ อันนี้คือ ข้าวตลาดทั่วไปนะครับ ลงสีกระรับสื่อทั่วไปนะครับ ทำกข6สูงนะครับ คุณภาพนะครับ ความหอมความอ่อนความนุ่ม กะ เทียบเท่ากข6ธรรมดานะครับ แต่ว่าข้อดีคือ นะครับได้ผลผลิตหลาย นะครับ เทียบกับกข6สูงนะครับ นี่ครับน่าน59เบอร์18นะครับ กำลัง ออกรวงนะครับนี่ครับ กะ ปกตินะครับทุกปีนะครับ จะเปิดแบ่งปัน น่าน59ก้อนหมูนะครับ เพิ่นจะแก่ก่อน นะครับถอกพร้อมกับมะลิ105แต่ว่าช่วงแก่เพิ่นจะแก่ไวกว่าจักหน่อยนะครับ น่าน59จะเป็นสายพันธุ์แรกที่เปิดจองหรือว่าเปิด แบ่งปันนะครับ ให้พี่น้องก่อนทุกปีนะครับ กะนี่กะน่าจะเดี๋ยวอีกประมาณกลางเดือนหน้านะครับ พฤศจิกาก็คงจะแก่นะครับ แล้วก็เปิดแบ่งปันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ FC แฟนเพจนะครับ อีพ่ออีแม่ลุงอาป้าน้าบ่าวนะครับ ได้เบิ่งนะครับ ได้รับทราบนะครับ สำหรับพันธุกรรมหลักนะครับ จะมีน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ มีข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ สายข้าวเหนียวจะเป็นพันธุกรรมหลักๆนะครับ นี่แหละครับ สำหรับน่าน 59 ก็ปลูกบ่หลายนะครับ มีปลูกอยู่นี่ไฮ่หนึ่งกับอยู่พุ้นสองไฮ่นะครับ ด้วยเนื่องด้วยปีนี้พันธุกรรมเข้าหลายหลายพันธุ์นะครับ ก็เลยแบ่งกันนะครับ ได้สายพันธุ์ละไร่ 2 ไร่ 3 ไร่นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของหอมขาววิสุทธิ์นะครับ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นให้ความสนใจแล้วก็สั่งจองพันธุกรรมตั้งแต่ข้ามปีที่แล้วก็มีนะครับ ปีนี้ก็ขยายข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ เต็มที่นะครับ กะของน่าน 59 ก็จะลดปริมาณลงแน่นะครับ นี่ครับ ฮวงครับ นี่ครับ น่าน 59 นะครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็อัปเดตนะครับ ให้ได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับ จะมาเกี่ยวข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกการติดตามครับ แก้ว